สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคาโคกระบือตลาดนัด บ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้องจื้อๆนะครับผู้ใดมากก็ใส่เกิบบูทเอาห่มมานำนะครับพี่น้องฝนตกนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งราคาควายนำกันนะครับพี่น้อง ครับเข้าไปรับชมนำกันได้เลยครับ
ไปขายหอนหน้าบัน
อันแม่น้องบ่ได้มาบ่
โอ้ยแม่น้องไทยตัวนั้นดูละ
บ่ แม่ลูกเนาะแม่เนาะ
เออโอ้ยอยากได้
แม่ลูก
แก้ไอ้แม่ตัวไหนผู้ว่าท่านไหน
แม่ลูกลูกตัว
เด้อเอินตา
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้แม่เนี่ย
ตัวผู้ลูกละ
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องขีดตมจื้อๆเนาะแม่เนาะมื้อนี้
อยากได้สามสิบห้าเด้อลูกเด้ออยากซื้อดอกของแม่น้องเด้อหล่ะเด้อคุณ
อยากได้ อยากได้สามหมื่นห้าพันเนาะ
แม่มันก็ไก่เราทายก้นเนี่ยลูกคุณ
แม่นี่ใกล้ออกแล้วบ่นี่
ไก่แล้วเนาะลูก บ่ทันหอดเขาดอดอกลูกหลาน
อ๋อ โอ้เนาะนะครับพี่น้อง อ่านเบิ่งลูกเพิ่นนะครับพี่น้องแม่เพิ่นสูงหลายปานใดล่ะแม่
สูงร้อยสี่สิบลูก
สูงร้อยสี่สิบนะครับลูก ลูกที่ใด
วัดเราเด้อลูกเด้อวัดเรียบร้อยแล้ว
ครับลูกที่ใดล่ะแม่นี่ ลูกเพิ่นลูกที่ใด
ที่สามเมื่อ
ลูกที่สามเนาะนะครับพี่น้อง
ลูกที่สามค่าทอง
เบิ่งเอานะครับพี่น้องผู้มองหา
เออขาย
สามหมื่นห้าก็ต่อรองได้
เออขายอัน
เอาฝาก ฝากเบอร์โทรไปแม่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
สามสองสามเบอร์นี้เด้อลูกเด้อแม่นุ่งเด้อหล่ะเด้อ
สามสองสาม แม่นงนะครับพี่น้อง
แม่นุ่งแม่นุ่งลูก
เอาสนใจโทรเข้ามาเนาะแม่เนาะ
มาพุ่นแม่บักไงหนึ่ง
ครับฝนตกมื้อนี้เนาะแม่เนาะเจือเจือนห้วยก็มาบ่หลายปานใด
ขายว่าหันจ้ะ
อันนี้แม่นกล้วยแค่บ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
กล้วยแค่นะครับ อันลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวผู้จ้ะเอา
ลูกตัวผู้นะครับโอ้เพิ่นลึง <laughs> ลูกเพิ่นได้ยักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณสามสี่เดือนนี่แหละจ้ะ
สามสี่เดือนแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
เมตรแปดเซน
นะครับท้องแล้วบ่เหรอ
ยังหรอกจ้ะลูกมันยังน้อยอยู่
ยัง ลูกเพิ่นยังน้อยเนาะครับ อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปเก้าสิบจ้ะ เก้าหมื่นตัว
เก้าหมื่นบ่ครับ เก้าหมื่นบาทนะครับพี่น้อง <laughs> นึกว่าเก้าพันเพิ่นสิซื้อเร็วๆนี่มัน เก้าหมื่นนะครับพี่น้อง
ตัว
ตอนนี้แล้วแหละ
โอ้ เก้าหมื่นบาทนะครับพี่น้องแม่ลูกกล้วยแคะแม่สูงนะครับพี่น้อง
เมตรแปดเซนจ้ะ
โอ้เมตรแปดเส้นเนาะเมตรแปดเส้นนะครับพี่น้อง โอ้นะครับกล้วยแคะลูกเพิ่นกะสิแคะน้ำเด้นี่ นะครับ
ไปงับไป
อ่านฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
แปดห้าแปดเจ็ด
แปดห้าแปดเจ็ดนะครับพี่น้อง มาเบิ่งเอาอยู่ตลาดนัดฝนตก จื้นขนาดเลยเมื่อนี่ อ่ะโชคๆกันมาครับ อันนี้ของห้อยบ่ครับ
ครับ
แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับ โอ้ลูกเพิ่นใหญ่เนาะนี่เนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นลำดีใหญ่ดีเป็นตัวผู้ อ่านแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
บ่ได้วัดครับก็สิบ่ ร้อย
ร้อย
เศร้ากว่านี้นี่ <laughs> ครับ
ร้อยเศร้ากว่านี่เนาะนะครับ
แต่มันอ้วนดี
ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สามหมื่นไปเนี่ยครับ
สามหมื่นเท่าไหร่
เปิดไว้สามหมื่นสี่เนี่ย
สามหมื่นสี่ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อได้หลายความครับ
นะครับต่อ ต่อได้หลายพร้อมนะครับพี่น้องเบิ่งสามหมื่นสี่ นะครับเบิ่งเอา นะครับลูกใหญ่ดี เบิ่งแม่เพิ่นนะครับพี่น้อง เบิ่งไทย เอาฝนกระตกนะครับพี่น้องฝนมาอีกแล้ว เอาตกกระทายพี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชม
ครับ
นะครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรไปห้อย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
ห้าหนึ่งสองหก
ห้าหนึ่งสองหก
ครับ
โชคโชคกันมานครับ
ครับ
เอา ห้อย อันนี้ขายแล้วบ่ เท่าไหร่ครับแม่ลูก
เอียดครับเอียด
เศร้าเอ็ดเนาะแม่ลูก สองหมื่นเอ็ด ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวน้อย
ลูกตัวผู้บ่
ตัวตัวเมีย
เอาบ่ได้เบิ่ง <laughs> บ่ได้เบิ่งนะครับว่าตัวผู้ตัวแม่เอาสิเบิ่งให้นะครับพี่น้อง อ่ะนะครับ เป็นตัวผู้นะครับพี่น้องแม่สูง ร้อยสามสิบกว่านะครับ อ่าฝากเบอร์โทรไว้ในห้อย เบอร์โทร
จื้อบ่ได้ครับ
เจอบ่ได้เนาะ
โทรมาหาเราโลดโทรหาเราโลดด้วย
อ่ะ เบิ่งเอาโชคโชคกันหมานครับ นะครับ
นี่แหละครับ
เอาสวัสดีครับห้อย
สวัสดีครับ
เอามาอยู่เนาะมื้อนี้
นี่ครับสองกลมงามๆ
โอ้สองโคมงามได้สองตัวสองโคมนะครับอันโคมนี่ตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวนี้ลูกตัวผู้ครับแม่นี่
อ๋อลูกตัวผู้ลูกตัวนี้เนาะ
แม่ตัวแม่ลูกแม่ใหญ่นี่
อ๋อแม่ลูกแม่ใหญ่หันเนาะลูกอันโคมนี่ลูกตัวผู้นะครับลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้ว
ลูกที่ว่าหกเดือนแล้วหกเดือนนะครับ
หก หกเจ็ดเดือนเนาะแม่สูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสี่ขึ้นครับแม่นี่ร้อยสี่บวก
สูงร้อยสี่สิบบวกเนาะนะครับเอื้อกบักเผาใหญ่ๆเปิดไว้เท่าไหร่ครับดิ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้านะครับพี่น้องเบิง
รวมลูกแรกครับ
โอ้นะครับแม่ แม่ลูกแรกเนาะนะครับพี่น้องเบิงไทย นะครับพี่น้องไทย ใหญ่ๆโอ้ลำโตนะครับพี่น้อง ใหญ่หนาดีนะครับ สี่หมื่นเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าต่อรองได้เนาะ
ครับผมลูกตัวผู้ครับครบ
นั่นลูกเพิ่นนะครับพี่น้องลูกตัวผู้โอ้ลูกสีเหลืองอุยหุยงามๆเลยหน้าตาสวยนะครับลูกเพิ่นได้ยักเดือนเนาะนี่
มันหกเดือนครับ
หกเดือนเนาะนะครับเอาโคมนี่ครับพี่น้อง
โอ้นั่นลูกแม่
เอาตัวนี้ลูกแม่
สี่หมื่นเจ็ด
อันนี้สี่หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง
ลูกแม่
สี่หมื่นเจ็ดลูกตัวแม่แม่กระท้องได้จักเดือน
แม่กับท้องแล้ว ท้องสี่ห้าเดือนนะครับ
ท้องได้สี่ห้าเดือนนะครับพี่น้อง แม่นี่สูงเท่าไหร่เนาะแม่นี่
ร้อยสามห้าบวกครับแม่น
ร้อยสามสิบห้าบวกแม่นี่นะครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งหน้าตานะครับพี่น้อง
ไงอ่าง
ใหญ่อ่างใหญ่หนานะครับเล็บ ใหญ่ยาวแม่นี่ อ่านเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดเนาะ
ครับผม
ลูกตัวเมียนะครับลูกเพิ่นตัวใหญ่นี่ครับพี่น้องโอ้ลูกเพิ่น หนาใหญ่เพิ่นเป็นสายแดงเนาะลูกเพิ่นนี่
สายเก้าจะเลื่อนนะครับ
สายเก้าเจริญนะครับลำตัวใหญ่หนาดีนะครับสี่หมื่นเจ็ดต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
สองสองหนึ่งสี่
สองสองหนึ่งสี่
ห้อยล่มคำชะโนด
ห้อยล่มคำชะโนดนะครับพี่น้องเอามาของโคมงามๆเลยนะครับ
ครับผม
เอาโชคๆกันหมานครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เออ ห้อยมันของห้อยบ่ครับนี่ นี่ของห้อยบ่ อัน แม่ลูกเนาะ แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับเนี่ย ลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง ลูกเพชรบ้านผือนะแม่สูงหลายปานใดครับ
บ่ได้ว่าเรื่องบัด
สูงร้อยสามสิบ เจ็ดสามแปดบ่
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้เนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เอาไว้สี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าเนาะนะครับพี่น้องสี่หมื่นห้า นะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับเบิ้งลำโต ลูกเพิ่นป้าลูกเพิ่นใหญ่ดีนะครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่นะครับแม่ก็สูงดีนะครับพี่น้อง เบิ้งเอา พวกลูกแรกเนาะ อ่านเอามาคมเดียวบ่
เนี่ยครับ
อ่านเบอร์โทรฝากเบอร์โทรเป็น
เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่หกสาม
สี่หกสาม
แปดหนึ่งสองศูนย์
แปดหนึ่งสองศูนย์นะครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้ว่ามัน เออแต่เมื่อวานนี่เท่าปานนี้เนาะยังบ่ทันเศร้า นะครับช่วงแรกๆเศร้าแล้วยังมานำมาอีกครับพี่น้องเอา โชคๆกันมาครับเอามาคมเดียว
เอามาสามตัวแล้วเราเจอขายแล้ว
อันตัวแม่นั่นเนี่ย ตัวแม่นางเท่าใด
พูดจะของคนอยู่
โอ้ครับเอา โชคๆกันมาครับ กำลังต่อรองนะครับพี่น้อง กำลังต่อรองแม่
หลุดหลุดแปดพันลงมาให้เราเลย หลุดลงมา
กำลังต่อรองนะครับพี่น้อง
ได้หยังกันตามนี่นี่ได้เงินเลย
มันตัวผู้หรือตัวเมียนั่น
ตัวแม่
ตัวแม่เบิดบ่
บัวตัวผู้ก็ตัวแม่
โอ้ตัวผู้กับตัวแม่เนาะ ตัวผู้กับตัวแม่นะครับพี่น้อง
ตัวผู้กินยาเนี่ยตัวผู้
โอ้ตัวนี้ตัวผู้นะครับอันตัวแม่
อย่ามาอย่ามาไทยเลยหุ่มสีคนใหญ่แสงนะ
พ่อ พ่อเท่าไรเดี๋ยวสองตัวนี่
ครับตัวเดียวสิบเจ็ดมาร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยหมื่นเจ็ด
ไทยเลยหุ่ม
หมื่น เจ็ดพันห้าร้อยนะครับพี่น้องอันนี้ตัวผู้อันนั้นตัวแม่นะครับพี่น้องนี่เบิ่งเอา ราคาควายน้อยนะครับพี่น้องอ่ะ ฝนกระตกนะครับพี่น้อง ทายเลยให้พี่น้องเขาได้รับชมรับเบิ่งกันนะครับราคาควาย เอาพ่อเพิ่นบ่มีเบอร์โทรหรอกครับโชคๆกันหมานครับ โอ้แม่สาวน้อยเพิ่นห้องเท่าใดล่ะพ่อนี่ ห้องเท่าใดนั่ง
สิบสี่แม่ว่าแต่ว่า
สิบสี่เนาะ
จองไว้แล้วเพิ่นบ่ทันยางกลับมาเพีย
อ๋อ แม่สาวเพิ่นเป็นสายใดล่ะเนี่ย
สายเก้าน่ะ
สายหลานเก้าเนาะ
แม่นน่ะ
หลานเก้าเบิ่งเงาหางใหญ่ๆแม่สาว
เพิ่นจองไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันยางกลับขึ้นมาเพีย
แม่สาวสวยๆเพิ่นจองไว้แล้วนะครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเนาะนี่เนาะ นะครับเบิ่งหน้าตานะครับพี่น้องโอ้เป็นเตาไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่น
ลูกเนี่ยล่ะเป็นเจ้าของแต่ว่าเพิ่นจองลูกเพิ่นย่างไปบ่ทันมา
นี่ละ เบิดเท่านี้บ่ควายเฮา
หมดแล้ว
เบิดเท่านี้เนาะแม่สุดท้ายนะครับพี่น้อง
หกโตมาแล้วล่ะมื้อน่ะ
เบิ่งเอาราคาควายคือได้แม่งามๆเนาะนะครับเอาโชคๆกันหมานครับ โอ้ของแม่พ่อเห็นตำรวจเนาะ นะครับพี่น้องฝนเศร้าแน่จักหน่อย แม่สาวนี่ห้องเท่าใดพ่อเนี่ย
แม่นี่ห้อง หมื่นสาม
ตัวนี้หมื่นสามเนาะ
ครับ
หมื่นสามนะครับพี่น้อง
พูดอัน
อายุ อายุประมาณจักเดือนจักปีแล้ว
จังวะแต่ว่าตัว เธอพูดด้วยกันห้อง สี่ห้า
คู่เถิกนี่เนาะสี่หมื่นห้านะครับพี่น้องโคมตัวเถิกนี่นะสี่หมื่นห้านะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องเป็นข้วยเนื้อนะครับพี่น้องนี่ นะครับโคมนี่นะครับสี่หมื่นห้า อ่าต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ ต่อรองได้นะครับ พ่อฝากเบอร์โทรไปนะ
ไม่มีข้อครับนะ
บ่มีโทรศัพท์เนาะ
<laughs> เรียน
นะครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาราคาควายอยู่ตลาดนัดนะครับพี่น้อง โชคๆกันมานครับพ่อ
ครับผม
เด้อ พ่อเด้อ เอาไล่นอนครับ แม่สาวนะครับแม่สาวน้อยนะครับพี่น้องนี่โตนี่กับแม่สาวน้อยอายุประมาณจักเดือนเหรอพ่อ
ประมาณหกเดือน
หกเดือนนะครับพี่น้องประมาณหกเดือน
จะเข้าเจ็ดนี่ละ
สิเข้าเจ็ดทั้งสองตัวเนาะ
ครับ
นะครับ อ่านเปิดไว้
เปิดไปสองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องแม่สาวผู้มองหาอยากได้แม่สาวน้อยไปเลี้ยงนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาน้ำพ่อเอาฝากเบอร์โทรไปอีกพ่อ
ครับ ครับ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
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 สามสองแปด
สามสองแปด
มันหัวก็จำได้เห็นนะ
ครับหวยจำได้เอาพ่อยังครับ
พ่ออ้วน
พ่ออ้วนนะครับเอาโชคๆกันหมานครับพ่อ สวัสดีครับ แม่ลูกเนาะ ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่ ลูกตัวเมียนะครับลูกเพิ่นอายุจักเดือนแล้ว สิบเอ็ดเดือนป้าลูกที่ใดครับลูกนี่ ลูกที่สามนะครับ แม่เพิ่นสูงหลายไปใดครับ ร้อยสี่สิบบวกนะครับ เปิดไว้ ห้าหมื่นบาทราคาเปิดนะครับแม่ป้านแม่ แม่บักงามต่อรองได้นะครับพี่น้องเบิ่งเออบักข้าวใหญ่ๆแม่ลำโตดีนะครับ ฝนกระตกครับพี่น้องทายพี่น้องเขาได้เบิ่ง นะครับแม่ลูกลูกงามๆเลย เบิ่ง เอานะครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดนะครับ สนใจโทรเข้ามาหาห้อยเอาฝากเบอร์โทรไว้ห้อย ศูนย์เก้าสาม เจ็ดสี่เจ็ด หกเก้าศูนย์สามนะครับเบิ่ง แม่เพิ่นเด้อบักพร้าวใหญ่ๆนะครับลูกสวย ทรงลูกงามนะครับพี่น้อง เบิ่งเอา มาเบิ่งตลาดนัดมาเบิ่งสนใจโทรเข้ามาหาห้อยโชคๆกันหมานครับ สวัสดีครับห้อยเท่าไหร่ครับห้องไว้ สามหมื่นสามเนาะ อ่า ลูกเพิ่นเป็นสาใดครับนี่ ฮะ เอาว่ามันจะของควาย อ๋อ ฟ้า สูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเด้เนาะ นะครับ สูงร้อยห้าสิบบ่พอ
ประมาณร้อยสี่สิบปลาย
ร้อยสี่สิบกว่าเนาะ นะครับพี่น้องเบิ่งป๊าดนะครับพี่น้อง โตบักใหญ่งามๆเลย อ่ะ ห้องไว้เท่าใดกว่านี้เนาะ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะครับพี่น้องเบิ่ง ใช่ <laughs> เบิ่งลำตัวครับพี่น้อง ใช่นะครับ โอ้ตัวบักใหญ่หนานะครับพี่น้อง ใหญ่หนาดี นะครับ อัน เพิ่นไปซ้ายได้นอนเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยมีเบอร์บ่ สายยังก็พอ เงินนูไทยนะครับ บาทลำตัวนะครับพี่น้องงามเป็นตาไปเฮ็ดพอพันธุ์
แข้งขาใหญ่ครับหางดี
แข้ง ครับ
ปัญหาบ่เกี่ยวกับต้มนี่ซ้ำหางมาล่ะ
เออเอาฝากเบอร์โทรไว้พอ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
สองสองหกสี่
สองสองหกสี่นะครับพี่น้อง เป็นตาไปเฮ็ดพอพันธุ์นะครับพี่น้อง
แม่นได้ตัวนี้ได้
ครับสนใจโทรเข้ามาหาพ่อนะ
ราคานี่ราคานี่หายาก
ครับราคานี่เนาะ
แต่ก่อนนี่มันเป็นหลักแสนมาค่อยเบอร์นี่
ครับผม โชคๆกันมาครับพ่อ ครับคลิปนี้มีประมาณสักนี้เด้อครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดบ้านเทียม อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี บรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้องโทรศัพท์ก็ ถึกน้ำนะครับพี่น้องเดี๋ยว อ่าสนใจจังโทรเข้ามาหาห้อยนะครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาทิตย์น้ำในเด้อครับพี่น้อง สุดท้ายนี้สวัสดีครับ